มีงานสนุกมาให้ช่างเราเล่นอีกแล้ว ลูกค้าทำผมดำด้วยตัวเอง ทำสีสมุนไพรมา อยากให้ช่างเราช่วยดูแลออกแบบสีผมให้ และแน่นอนขั้นตอนแรกเลยต้องปกป้องเส้นผมด้วย Metal DX Treatment ที่ดีที่สุด เพื่อเพิ่มเกราะให้กับเส้นผมมีความแข็งแรง พร้อมกับการเปลี่ยนสีในวันนี้ เราเลือกเป็นบอลสตูดิโอเพื่อดึงสีผมเก่า ปรับพื้นผมใหม่ เตรียมเพิ่มผมเพื่อพร้อมในการลงสี สีเดิมที่พี่โอทำมาค่อนข้างเข้มลึก และทำสีด้วยตัวเองแน่นอนความด่างย่อมมี แต่ไม่ต้องห่วง ช่างเรามีวิธี และแล้ว สีผมใหม่ก็เรียบร้อยแล้วครับ สีโทนกาแฟสวยๆ นุ่มๆ ตามแบบที่เราต้องการเลย จากพื้นผมดำด่างที่เราทำมาเอง เป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้เป็นผมสวยสุขภาพดี ผมเงาเลย ดู before after กัน กว่าจะได้ขนาดนี้ บอกเลยช่างทุ่มเทสุดๆ